ดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนิดามณีวันนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่ สิบหก ค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับความรู้นะคะที่ได้จากการเรียนวิชา Start up นะคะ ก็ในการเรียนวิชา Start up นะคะ ก็จะเป็นการปูพื้นฐานนะคะของการประกอบธุรกิจนะคะในอนาคตค่ะ ซึ่งความรู้ที่ได้รับนะคะก็จะเป็นการเรียนรู้นะคะว่าอย่างไรให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะเจริญเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็ความประทับใจนะคะในการเรียนรายวิชานี้นะคะ ก็คือเป็นรายวิชาที่แปลกใหม่ค่ะ แบบเป็นรายวิชาที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลยค่ะ สอนให้เรารู้ว่า รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ ว่าเราแบบอยากประกอบธุรกิจอะไรแล้วมันสามารถ นำไปพัฒนาต่อได้ไหม จะเจริญเติบโตในทางที่ดีไหม หรือว่าจะขาดทุนหรือว่ามีกำไรให้เราเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิดาโพสี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ความรู้ที่ได้รับจากวิชา Start up นะคะ ก็คือความหมายของธุรกิจ วัตถุประสงค์ของธุรกิจค่ะ ตลาดสื่อกลางออนไลน์ต่างๆ ค่ะ แล้วก็วิธีการทำผลิตภัณฑ์ วิธีการทำแบรนด์หรือบรรจุภัณฑ์ของตัวเอง เราสามารถนำความรู้จากวิชา Start up นี่นะคะ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ในเวลาว่างค่ะ เพื่อหารายได้เสริมค่ะ หรือการทำแบรนด์ของตัวเองต่างๆ ค่ะ ถึงเราจะเรียนสายสามัญนะคะ แต่พอเพิ่มวิชา Start up ขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มทางเลือกการเรียนต่อให้กับเด็กค่ะสำหรับเด็กคนที่ไม่อยากต่อมหาวิทยาลัยค่ะ ก็ไปต่อสายอาชีพได้ความประทับใจในวิชานี้นะคะ วิชา Start up ค่ะ ไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีหรือความรู้อย่างเดียวค่ะ แต่คุณครูยังได้ให้เราปฏิบัติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบโลโก้ของเราเอง เรายังสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบนะคะ ไปต่อยอดในอนาคตได้
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวพัชยาพรมุ่งบำรุง เลขที่ ยี่สิบแปด ชั้นม สี่ทับหนึ่งค่ะ ความรู้ที่ได้จากวิชา Start up นะคะ ความรู้ที่นำไปใช้ได้อย่างแรกเลยค่ะ คือการรู้จักวิเคราะห์ การวางแผนในการจะทำธุรกิจอะไรต่างๆ ค่ะ การทำธุรกิจอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเราสามารถลงมือทำได้เลย เราก็ต้องรู้จักการแก้ปัญหา การวิเคราะห์ก่อนค่ะ เราถึงจะสามารถทำตามแผนที่ว่าเราวางไว้ได้ค่ะทำแบรนด์ การทำโลโก้ การรู้จัก ความต้องการของผู้บริโภคนะคะ จะออกแบบยังไงให้ดูดี จะทำผลิตภัณฑ์อย่างไรให้น่าสนใจ จะทำผลิตภัณฑ์ยังไงให้ดูทันสมัยนะคะ แล้วก็การขายของให้ให้ดูปังดูเลิศ ค่ะ ส่วนความประทับใจสำหรับวิชานี้นะคะ หนูเองไม่เคยไม่เคยทำไม่เคยนั่งทำสลัดเองเลย เรามีแต่จะไปซื้อคนอื่นเขากินนะคะ แต่พอเราได้มาลองทำเองเราก็รู้สึกว่ามันต้องใช้อะไรหลายอย่างนะคะ แบบว่าการวางแผนมันยากตั้งแต่หัวข้อที่เราจะคิดแล้วค่ะว่าเราจะเลือกขายอะไรในโรงเรียน แล้วก็การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาใช้ มันดีต่อโลกไหมมัน มันเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะคะ รู้สึกความประทับใจก็คือทำให้เราเลือกทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำอะค่ะ มันทำแบบว่าทำให้เราได้ออกมาจาก comfort zone คือจากที่ไม่เคยขายของอันนี้เราก็ได้ขาย เราก็ได้ลองทำขึ้นมาจริงๆอะค่ะ มันสอนให้เรารู้ว่าถ้าเราพยายามอยากจะทำอะไรจริงๆ เราก็สามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุภวิทย์ สังเอี่ยม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งครับ ความรู้ที่ได้รับจากรายวิชา Start up นะครับ ส่วนตัวผมก็ได้รับความรู้เยอะมากครับ เกี่ยวกับการค้าขายบนโลกออนไลน์ การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ บนเว็บไซต์ เช่นการลงทุน การทำธุรกิจ แล้วก็การเล่นหุ้น แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ ประทับใจในรายวิชานี้นะครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกประทับใจกับรายวิชานี้มากครับ ทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ การค้าขายบนโลกออนไลน์ยังไงครับ ส่วนถ้าไม่เข้าใจหรือว่าถ้าจะอะไรก็สามารถเอาวิชาตรงนี้มาปรับแก้หรือปรับเป็นของเราก็ได้ครับ เพื่อดูในวิชาตัวนี้เป็นแนวทางก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาพรศรีคงคา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง ความรู้ที่ได้รับจากรายวิชา Start up นะคะหนูแบ่งออกเป็นสามข้อ ข้อแรกคือ ประเภทของธุรกิจว่ามีอะไรบ้าง สอง การวางแผนดำเนินงานทางด้านธุรกิจ สาม การออกแบบแบรนด์สินค้าและบริการว่าเราควรจะมีแนวทางการทำเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่หนูจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเลยก็คือการวางแผนทางการวางแผนค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถวางแผนเกี่ยวกับการเรียนได้คือแบ่งเวลาเอาไว้ว่าเวลานี้เราควรจะทำอะไร เช่นเวลานี้เราควรอ่านหนังสือ เวลานี้เราควรจะทำการบ้าน แล้วก็ความประทับใจของหนูเลยก็คือวิชาเนี้ยเป็นวิชาที่เรียนแล้วได้ปฏิบัติจริง ได้ลงมือทำจริงๆ แล้วก็เป็นความรู้ติดตัวเอาไว้แบบในอนาคตถ้าเราจะเปิดกิจการเราก็ยังนึกถึงตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ได้เรื่อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรศาสุผลนะคะ วันนี้จะมาพูดความรู้ที่ได้รับในวิชา Start up ค่ะ ก็คือในวิชานี้นะคะ ก็สามารถทำให้เราได้รู้ว่าองค์ประกอบหรือว่าธุรกิจนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กว่าที่จะมาเป็นหนึ่งธุรกิจเนี่ยต้องทำอย่างไร มีรายละเอียดอะไรบ้าง ก็พอได้เรียนวิชานี้เนี่ยก็คือได้ทราบค่ะ ได้ออกแบบสินค้า ได้คิดผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมาเอง ได้ออกแบบโลโก้ ซึ่งนำสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาให้มาทำให้เป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นและทำให้เป็นที่จดจำค่ะ เราจะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะ ก็คือเราเนี่ยได้รู้จักการทำงานเป็นระบบเป็นระเบียบแบบแผนทำงานเป็นลำดับขั้นตอนทำให้งานชิ้นนั้นเนี่ยออกมาเสร็จสมบูรณ์ ความประทับใจในรายวิชานี้นะคะ ก็คือได้เห็นความพยายามของเพื่อนๆค่ะ ไม่ไม่ได้เห็นเฉพาะของเพื่อนนะคะเห็นของตัวเองด้วยค่ะ ว่าการที่กว่าจะได้ทำกว่าจะคิดผลิตภัณฑ์ออก กว่าจะทำกว่าจะออกแบบแก้ไขอีก กว่าจะทำให้ชิ้นเนี้ยมันออกมาเสร็จสมบูรณ์มันต้องใช้ความพยายามขนาดไหนคะถ้าไม่ได้คุณครูที่คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำคอยให้การปรับปรุงแก้ไข งานที่ออกมาก็คงไม่ได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่ควรนะคะ แล้วคุณครูก็ไม่เคยที่จะทอดทิ้งแบบว่า ไม่ได้ใส่ใจเด็กแค่คนเดียวก็คือสอบถามเป็นรายบุคคลเลยว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหมมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้งานมันออกมาดีอะค่ะ ก็ชอบตรงนี้แหละค่ะประทับใจตรงที่ครูก็คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดแล้วก็ให้ลงมือปฏิบัติเองด้วยความคิดของตัวเองอะค่ะค่ะ